ส่องเลขเฮลิคอปเตอร์ตำรวจตกที่จังหวัดประจวบ รีบซื้อเลขนี้ด่วน ก่อนรับชมคลิปก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์บอกต่อๆ กันไปด้วยนะครับ ใครที่กดแชร์ให้แล้ว ขอให้ถูกหวยรางวัลที่ 1 งวดประจำวันที่ 1 มิถุนายน 2568 ขอให้ได้เป็นเศรษฐีหน้าใหม่กันทุกคนเลยนะครับ มารับชมรับฟังได้เลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ทางช่องของเราก็ขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยนะครับ วันที่ 24 พฤษภาคม 2568 หลังเกิดเหตุเฮลิคอปเตอร์สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ตกในพื้นที่ใกล้วัดหนองพังพวย ตำบลเกาะหลัก อำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ พบผู้เสียชีวิต 3 ราย พลตำรวจนครินทร์ ผบก.พ. จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เปิดเผยว่า ได้รับรายงานเหตุเฮลิคอปเตอร์ตกจริง โดยเครื่องบินนะครับที่ประสบเหตุดังกล่าว เป็นเฮลิคอปเตอร์แบบเบล 212 สังกัดกองบินตำรวจ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ จากการตรวจสอบเบื้องต้นนะครับ พบว่ามีผู้เสียชีวิตทั้งหมด 3 นายนะครับ ชาวบ้านในพื้นที่นะครับ ระบุว่าขณะเกิดเหตุมีควันพวยพุ่งขึ้นจากจุดที่ตก เครื่องหมุนเสียการควบคุม ชิ้นส่วนเฮลิคอปเตอร์ตกระหว่างทางใกล้บ้านของชาวบ้าน ก่อนเครื่องตกกระแทกพื้นจนเกิดไฟไหม้ และมีผู้เสียชีวิตกระเด็นออกมานอกตัวเครื่องบิน เสียชีวิตทั้ง 3 รายนะครับ ซึ่งนะครับเลขที่เกี่ยวข้องนะครับ นั่นก็คือวันที่ 24 นะครับ ก็จะเป็น 2442 นะครับ เดือนพฤษภาคมนะครับ ก็จะเป็น 0550 และปี 68 นะครับ ก็จะเป็น 68 ส่วนเลขเครื่องบินนะครับ นั่นก็คือเลข 212 นะครับ ซึ่งนะครับ ถ้าเราจับคู่เป็น 2 ตัวนะครับ ก็จะเป็น 21 22 และ 12 นะครับ ส่วน 3 ตัวก็จะเป็น 212 นะครับ หรือว่าคุณผู้ชมนะครับ อยากจะสลับตำแหน่งด้วยตนเองก็ได้ และสำหรับคนไหนนะครับ ที่ได้เลขที่ชื่นชอบและตรงใจแล้วนะครับ ก็ให้รีบตามหาซื้อที่หน้าแผงลอตเตอรี่ด่วน ก่อนที่จะเกลี้ยงแผงและตามหาซื้อไม่ได้นะครับ ทางทีมงานของเราก็ขออวยพรอวยชัยกับคุณผู้ชมทุกท่าน ถูกหวยรางวัลใหญ่งวดประจำวันที่ 1 มิถุนายนนี้นะครับ